น้อมกราบนมัสการท่านพ่อครู สมณะสิกขมาทุกรูปค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ กราบคารวะครุทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้พี่พรขอโอกาสส่งการบ้านเรื่อง ไม่ได้ดั่งใจค่ะ ตอนอยากจะไม่ให้แม่ดูละครค่ะ ไม่อยากให้แม่ดูละครค่ะ อืม ช่วงที่พี่พรมาอยู่บ้านนะคะ พี่พรก็ เห็นแม่ดูละคร ทุกวันค่ะ ดูละครแล้วก็พี่พรก็เห็นกิเลสทุกวันค่ะ แต่ก็ภาคเพียรที่จะล้างแต่มันก็ล้างไม่ได้ค่ะ แล้วเมื่อวาน มันก็ มีความคิดขึ้นว่า ทำไม อ่าเราถึงไม่อยากให้แม่ดูละคร กิเลสตัวนี้มันมาค่ะ พี่พรก็เลยถามมันว่า เอ็งอยากได้อะไรจากแม่ มันบอกว่า มันอยากให้แม่ฟังธรรมะมากกว่าดูละคร พี่พรก็เลยถามมันว่า แล้วไง ถ้าแม่ฟังธรรมะ แล้วเอ็งจะเป็นสุขใช่ไหม มันบอกว่าใช่ แม่แก่แล้ว แม่ควรจะฟังธรรมะมากกว่าดูละคร เพราะแม่นั่งดูละคร แล้วแม่ก็ไม่ได้นอนกลางวัน ดูทั้งวัน ดูอะไรก็ไม่รู้ ดูแต่เรื่องเก่าตอนเก่า มันก็บ่น อ๋อ แสดงว่าถ้าแม่ดูฟังฟังธรรมะมากกว่าดูละครเองจะสุขใจชอบใจใช่ไหม มันบอกว่าใช่ แล้วทีนี้พี่พรก็เลยสอนมันว่า แล้วไอ้ความทุกข์เนี่ยเองมีมากี่วันแล้ว เองก็เลิกอยากที่จะให้แม่ไม่ดูละครมาฟังธรรมะ เองก็จะไม่ทุกข์ใจที่แม่ดูละครไม่ฟังธรรมะไงเอง มันบอกว่ามันก็พยายามอยู่ แต่มันก็ยังทำไม่ได้ พี่พรก็เลยสอนมันว่า แล้วเองล่ะ เองทำได้หรือยัง การที่ไม่ความที่ไม่อยากที่จะให้แม่เลิกดูละครแล้วมาฟังธรรมะ เองก็ทุกข์อยู่เนี่ย เองก็ยังทำไม่ได้ กี่วันแล้วเองยังทำไม่ได้ แล้วเองจะไปบังคับแม่ได้ยังไง แล้วเองอ่ะ ยังยังไปอยากได้อะไรจากแม่ ยังไปอยากขโมยความสุขที่แม่มีเล็กๆน้อยๆในชีวิตของท่านที่ท่านควรจะได้ไปจากท่าน เองอะไร เองจะเอาอะไรกันนักกันหนากับแม่ เองมาอยู่บ้านไม่กี่วัน เองก็จะเป็นพรหมสามหน้าแล้วใช่ไหม ไอ้ลายแกมันเริ่มออกแล้วใช่ไหม ไอ้พร <laughs> ไอ้พร ไอ้กิเลสของไอ้พร พี่พรก็ด่ามันค่ะ มันก็บอกว่าก็เป็นสันดานมันไง สันดานมันที่มันอยู่ลึกๆอ่ะ มันก็พยายามล้างอยู่ แต่มันก็ยังล้างไม่ได้เนี่ย วันนี้มันก็ออกมา ทีนี้พี่พรก็เลยสอนมันว่า เออ เองออกมาเองก็ดีแล้ว เองก็ไม่ต้องไปอยากได้อะไรจากแม่นะ ให้ความสุขท่านไปท่านอยากทำอะไรก็ให้ท่านทำไปให้ท่านมีความสุขนั่นแหละ เองก็มาล้างใจของเองที่เองอยากไปได้อะไรจากแม่ ทีนี้พี่พรก็เลยสอนมันว่าเองเข้าใจหรือยังมันบอกว่ามันเข้าใจแล้วเพราะตัวมันเองมันก็ยังล้างความอยากที่มันอยากไปได้อยากจะไปได้ดีจากแม่ไม่ได้ มันคิดว่าสิ่งนั้นดีแต่ตัวมันสิ่งที่มันกำลังทำนี่เลวยิ่งกว่านั้นเยอะเลยค่ะครู ทีนี้กิเลสมันก็เลยยอมค่ะมันก็เลยหงอยมันก็เลยไม่พูดค่ะมันเงียบเลย หลังจากนั้นก็คือหลังจากที่มันพี่พรล้างกิเลสตัวนั้นได้พี่พรก็ทำสวนทำจัดบ้านจัดอะไรเก็บกวาดบ้านไป แม่ที่เคยฟังละครดูละครเปิดลั่นบ้านเลยค่ะ ไม่รู้แม่ผ่อนได้ยังไงพี่พรก็งงเหมือนกันแม่ผ่อนเสียงละครลงเบามากเลยนะ แต่แม่ก็ยังดูละครอยู่นะคุณลูกแต่แม่แบบผ่อนเบามาก แล้วทีนี้พอตอนเย็นแม่ก็จากเปลี่ยนจากการดูละครมาฟังธรรมะ <laughs> พี่พร พี่พรแบบว่าแบบเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะคือจากที่เราไม่มีความอยากได้แล้วค่ะคุณรู้แบบแม่ทำอะไรแม่ก็ทำไปเถอะอะไรเงี้ยคือคือเราทำใจเราอย่างเดียวเราล้างใจเราอย่างเดียว ปาฏิหาริย์ไม่คิดว่ามันจะมีมีจริงแต่มันก็รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นกับพี่พรสองครั้งแล้วค่ะพี่พรก็เลยคิดว่านี่แหละจริงๆแล้วใจที่เราล้างได้จริงๆเราไม่อยากได้อะไรจากใครจริงๆไม่อยากได้อะไรจากแม่เราอะมันได้จริงๆคุณรู้เมื่อวานนี่มันเห็นผลชัดเลยอะมันก็เลยโอ้ยสาธุอนุโมทนากับแม่แล้วก็กับตัวเองนะคะที่ล้างกิเลสตัวตัวนี้ได้นะคะคุณลูกก็ขอโอกาสมาส่งการบ้านแล้วก็ขอปัญญาและสัมมาทิฏฐิจากคุณลูกค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
อ้าว สาธุ มาพี่ขวัญเติมให้ กราบนมัสการท่านสมณะกับคารวะอาจารย์หมอเขียวเจริญธรรมพี่น้องท่านค่ะ อ้าวดีแล้วแหละ พี่พรจะได้ชัดขึ้น ว่า ถ้าเราล้างลดอัตตาเราได้อะ มันจะทำให้คนอื่นเลื่อนฐานด้วย เราจะได้สำนึกเวลาเรา เรามีกิเลสอะ เพราะมันเป็นตัวขวางไม่ให้คนอื่นเขาเลื่อนฐาน คนอื่นเขาพร้อมที่จะเลื่อนฐาน พร้อมที่จะเจริญอะ แต่มันมีตัวอัตตาเราขวางอยู่อะ ชัดแบบเนี้ย พี่พรจะได้สำนึกแล้วก็สำเนียกไง ว่าการกระทำของเราอ่ะ มันมีผลต่อคนอื่นทั้งหมดเลย ทีนี้เราก็ต้องเลือก ว่าเราจะเลือกกระทำอะไรที่เป็นประโยชน์ที่สุด ในเหตุการณ์หลายๆอย่างอะ ที่เขาไม่มาแล้วเราช่วยเขาไม่ได้อะ เพราะเราเองยังช่วยตัวเองไม่ได้ เมื่อคืนฟังหลวงปู่ มีคนถามอะไรสักอย่างนี่แหละ หลวงปู่ว่าต้องช่วยตัวเองก่อน ใครได้ฟังหลวงปู่บ้างเมื่อคืน มีใครฟังหลวงปู่
ได้ฟังอยู่ค่ะ
ได้ ได้ฟังค่ะ
เออมีคำถามใช่ไหม
ต้องลดอัตราเขาบอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วไม่ไปไหนอะไรสักทีใช่ไหม
มีค่ะ
คนนั้นหรือเปล่า
เออ
เออหลวงปู่ก็เลยบอกว่าต้องลดอัตราของเรา กับคนนี่แหละหลวงปู่ไอไอเมตตาสัตว์เมตตาได้ใช่ไหมเมตตา
เออ
กับคนไม่ได้นะ
เออ
แต่จะจ้องเอาเรื่องกับคนค่ะ
นั่นแหละหลวง
เออ
เออ หลวงปู่เลยบอกว่าต้องลดต้องแก้ไขที่ตัวเองก่อน
ใช่
เออมันจึงจะสามารถ ไปช่วยคนได้แต่ละคนแต่ละฐานแต่ละฐานจึงจะเริ่มช่วยคนได้แต่ถ้าเราไม่ แก้ไขที่ตัวเราอ่ะมันจะเอาแต่ภาษาไปช่วยคนอ่ะพอภาษาไปช่วยคนมันช่วยไม่ได้ เพราะพลังงานตัวที่ทำไม่ได้เรามันไม่มีตัวทำได้เรามันไม่มีไง มันมีแต่ตัวทำไม่ได้มันเลยทำให้พลังงานของคนอื่นเขาไม่ มันมาไม่ได้อ่ะ เพราะมันมีพลังดึงดูดแม่เหล็กของตัวทำได้มันไม่มีมันมีแต่ภาษามันก็เลยช่วยคนอื่นไม่ได้พี่พรจะได้สำเนียกอะสำเนียกหรือยัง
สำนึกแล้วค่ะครูรุ <laughs>
เออสำนึกสำเนียกก็มาเริ่มต้นที่ การสำรวมศีลสังวรศีลข้อที่หนึ่งของจรณะสิบห้าว่าโอ้ แม่ดูหนังแล้วเราดูอะไรเนี่ยเราดูแม่ แม่ดูหนังบางครั้งเขายังผ่อนคลายนะ แต่เราดูแม่แล้วทุกข์เนี่ยเราดูหนังอะไรหนังหน้าใคร
หนังหน้าเราค่ะครูรุหนังหน้ากิเลสเรา
เออ เราต้องดูหนังหน้ากิเลสว่าอ๋อมันอยากให้แม่ดูธรรมะ ฟังธรรมะ ต้องถามต่อให้สุดนะ อยากให้แม่ฟังธรรมะ เพื่ออะไร เพื่ออะไร แม่แก่แล้วเพื่ออะไร
เพื่อตอนนั้นมันคิดนะมันบอกว่าถ้าแม่ตายตอนเนี้ยนะแม่จะได้ได้นำธรรมะดีๆได้นำสิ่งดีๆติดตัวไป ไม่ต้องไม่ต้องนำไอ้ละครน้ำเน่าที่แม่ดูทุกวันนี้ติดตัวไป ทีนี้พี่พรก็ไม่ได้ถามมันต่อค่ะจริงๆมันก็น่าจะถามต่อนะคุณรู้ว่าแล้วไง
อืม
<laughs> แล้วเองตอนนี้เองได้อะไรเองได้ละครน้ำเน่าหรือได้ธรรมะพี่พรไม่ได้ถามต่อค่ะคุณรู้
เออ คำที่พี่พรพูดเมื่อกี้เอากลับมาหาใคร
กลับมาหาไอ้กิเลสค่ะคุณรู้
อืม กลับมาหาพี่พรนี่แหละว่าเอาแล้วถ้าข้าตายตอนนี้
<laughs>
นะถ้ายายพรตายตอนนี้ยายพรเอาอะไรไปด้วย
เอาละครน้ำเน่าค่ะเอากิเลสชั่วๆค่ะคุณรู้
เออ <laughs> น้อยไอ้ตอนแหลทำเป็นห่วงแม่แต่แม่ตายตอนนี้แม่เอาละครน้ำเน่าไปด้วย
เออใช่
เออ เข้าใจไหมพี่พรต้องถามต่อแล้วตอนนี้ถ้ามึงตายตอนนี้
<laughs>
<laughs> ถ้ายายพรตายตอนนี้มึงว่ายายพรเอาอะไรไปด้วย แม่งเอ้ย
โอ้ยเอา นั่นแหละค่ะ
นี่นี่นี่ชั่วที่สุดในแผ่นดินนี่
<laughs>
หากินกับคำว่าช่วยคนเนี้ยเออปรารถนาดีอยากให้เขาตายตอนนี้เอาธรรมะไปด้วยแต่ตัวเองอะไม่เป็นไรหรอก
มันบอกว่ามันเข้ามันเข้าถนนเส้นทางโลกุตระแล้วแต่แม่ยังไม่เข้ามันบอกมันอ้างเงี้ยมันก็เลยมันไม่เลยก็เลยไม่ได้ถาม
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ต่อ
นอกบัตรเนี่ย เห็นว่าพี่น้องเห็นบ่
เออ นี่แหละนี่แหละโอ้ยค่ะค่ะค่ะ มันของโลกกุตลาคือมันโลกอยังน่ะเนาะนั่นนะ
ขากบ่ มันเข้าโลกุตระจังไหนมันคือถูกแท้ เออมันเข้ายังไง
เอากิเลสมันบอกว่ามันมาแล้วมันมากับหมู่กลุ่มมันอยู่ในสายรถไฟแล้วมันไม่ตกรถแล้วมันว่าอย่างนี้แต่แม่อะมันโอ้โห
ไม่ตกรถอะไรแล้วมันตกไปทุกข์นี่
เออมันอ้างไปหมดเลยคุณรู้เมื่อวานเนี่ยมันบ่ลงเลยแหม
โอ้สมแกะนั่นกิเลสนั่น <laughs> นี่แหละพี่พรก็จะได้ต่อมันไง มันก็หล่นเหมือนกันนะไม่เห็นเออพระภิกษุองค์นั้นที่ท่านหวงจีวรน่ะ ท่านก็เข้ามาเป็นพระแล้วนะแต่ท่านหวงจีวรน่ะพอท่านตายตอนขนาดหวงท่านไปเกิดเป็นอะไร
เป็นไรค่ะเป็นไรอยู่ที่ อยู่แถวนั้นแหละค่ะ
เออแล้วแล้วยายพรก็ ก็ต้องไปเป็นอย่างนั้นแหละ เห็นไหมมันมันก็เห็นไหมมันมันทำที่ มันเสื่อมเห็นไหมพอเราอยากได้เห็นไหม พอเราอยากได้ดีอยากให้แม่บรรลุธรรมอ่ะ อยากให้แม่เอาธรรมะไปด้วยอะจนเราทุกข์นี่แหละเขาเรียกว่าเสื่อมพอเสื่อมพี่พรก็ต้องถามมันต่อ <laughs> ที่สอนแม่มาทั้งหมดเนี่ย
<laughs>
เอามาสอนตัวเองเห็นไหมการต่อไม่สุดเห็นไหมเพราะพี่พรต่อไม่สุด เออเนี่ยเออทำอยากให้แม่ได้ธรรมะได้ธรรมะแล้วไงแม่ก็จะได้เอาธรรมะไปด้วยหยุดแค่ช็อตนี้เห็นไหมมันเลย
ใช่ค่ะ
จัดการตัวสมุทัยอ่ะ ไม่จิ้มลงไปที่มันอ่ะเพราะเป้ามันไปที่แม่ไง
อืม
พอเป้ามันไปที่แม่ มันก็หัวเราะไง <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรอยากช่วยแม่ไม่เป็นไร <laughs> เป้าไม่มาที่มัน
อืม
เออแต่ก็อธิบายเรื่องอื่นไปแต่เป้าไม่มาเสียบสุข สุขหน้ากากสุขที่หลวงปู่เทศเมื่อคืนน่ะ จริงมันคือเดียวกันแต่มันคนละหน้ากากมันเอาหน้ากากสุขหลอกว่าอยากให้แม่ได้บรรลุธรรมก่อนตาย มาปิดไว้ แต่จริงๆหน้ากากตัวจริงก็คือมันทุกข์ ที่มันไม่ได้สมใจอยากมัน จะไปเอาจากแม่นั่นแหละ มันก็เลยโง่ไงเสร็จถ้าตายตอนนี้มันก็ยังโง่นะตัวเนี้ยมันไม่จบนะถ้ายายพรตายตอนเนี้ย
อืม
ยายพรก็เอาตัวอยาก
ใช่
ไม่ใช่อยากแค่เรื่องเดียวนะกับแม่ไม่รู้กี่เรื่อง ยายพรก็ทุกข์นรกกับตัวอยากนี่ยายพรจะเอาเออ
ไม่เอาค่ะ
อ้าวอยากให้แม่บรรลุธรรม แล้ว แล้วเองบรรลุอะไรตอนเนี้ย อะไรเงี้ย
เสร็จกิเลสค่ะเสร็จกิเลส
เออ นี่คือการลักษณะหัน หันตัวเรดาร์เนี่ย หันหอกกลับมาจิ้มมัน แต่ตอนแรกหอกอ่ะไปปรารถนาดีไปยึดดีจะเอาดีจากแม่ต้องหันหอกมาจิ้มมันต่อ พี่พรยังขาดตรงตรงแมทตรงนี้แหละ ที่จะจะหันมาจิ้มเห็นไหมคำพูดที่เราพูดออกไปที่จะเกิดให้เกิดดีกับแม่ ถ้าต่อยอดก็คือเอาคำพูดนั้น เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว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 อยากให้แม่บรรลุธรรมก่อนตาย อยากให้แม่เอาธรรมะไปด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ ตอนนี้เนี่ย
<chuckles>
เนี่ยมันจะเอ๊ะตรงนี้ขึ้นมาทันที แล้วกูล่ะ มึงอยู่กับกูมึงไม่ปรารถนาให้กูเอาธรรมะไปด้วยเหรอ มึงจะให้กูเอามึงไปด้วยเหรออย่างเงี้ย นึกออกไหม
อืมอืมถูกค่ะถูกค่ะ
เออ นี่แหละ นี่แหละ นี่คือลักษณะการต่อยอดที่มาจิ้มตัวหลอกเรา นี่มึงหลอกกูนี่ อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แบบ เฮ้ย จับมันได้แล้ว เฮ้ย ชิบหายมึงหลอกกูนี่ มึงอยากให้กูเอาสุขดีจากแม่อะไรอย่างเงี้ย แต่มึงพากูทุกข์ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วแม่จะเอาสุขมาแต่ไหนวะในเมื่อมึงทุกข์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จิ้มกลับมาที่ตัวมันโดยตรงเลย มันจะตายเร็ว
ค่ะค่ะ
อืม นั่นแหละ ไม่ต้องไปอ้อมไกลไง แต่ของพี่พร พี่พรอ้อมไกลถามว่ามันยอมไหม มันก็ยอม แต่มันไม่สุด เพราะพี่พรไม่ได้มาจิ้มมันโดย โดยจิ้มมันอะ
อืมค่ะรู้
นั่นแหละ พี่พรยังขาดแมทตรงนี้อยู่ ถามว่าคมระดับหนึ่งไหม คมระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่คมได้กว่านี้อีก คือหันมาเสียบจึ๊กมันเลย เอาคำ คำของมันนั่นแหละ หันมาเสียบมัน
ค่ะ
มันจะยอมเร็ว นะ พอนึกออกนะ
นึกออกค่ะคุณรู้เข้าใจแล้วค่ะ <chuckles>
<laughs> นั่นแหละ ยายพรจะได้ตายไปแบบว่า เอาธรรมะไปด้วย บรรลุธรรมไปด้วย ไม่ต้องติดละครน้ำเน่า
<chuckles>
ที่จะไปเอาดีจากแม่
ค่ะ
มันแสดงละครน้ำเน่าให้พี่พรดูไง
<chuckles>
แล้วมันก็เอาไปด้วย ติดละครน้ำเน่าไปด้วยจบเลย
อืม ค่ะ
อืม เข้าใจไหมจ๊ะนางเอก มันเป็นนางเอก
เข้าใจแล้วค่ะ <chuckles>
<laughs> ทำเป็นว่า อ่า ปรารถนาดีนะ แต่แม่งทุกชิบหายเลย นั่นแหละ มันเป็นนางเอก แต่มันเป็นตัวโกงนะจ๊ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณคุณลุค่ะได้ปัญญาแล้วค่ะคุณลุ
อ่ะ เชิญใครจะพูดอะไรต่อเห็นไหม เห็นความเนียน เห็นความตอแหลมันยัง
เห็นค่ะคุณรู้ พี่อ่อนก็เคย สู้กับจุดนี้เหมือนกันนะ ตอนช่วงที่กลับบ้านคราวที่แล้วนี่แหละ เออ คือ คือเราเห็นอะไรก็เป็นทุกข์ไปหมดอะนะ เห็นคนอื่นสูงไปชังเขาอีก โอ๊ย ไปสู่อีกกองทุกข์เพิ่นว่าเด้ แต่ตัวเองก็ทุกข์จะตาย เออ ไอเราก็ว่า โอ๊ยเนาะ เออ มันมานึกถึงตรงนี้แล้วเราก็นึกถามตัวเองนะคะว่า เออ ก็เลยคิดเหมือนกับที่ครูรู้คิดนั่นแหละว่า เฮ้ย ก็เขาเป็นสุขแล้วกูทุกข์นี่กู กูโง่หรือเปล่าเนี่ยถ้ากูตายตอนนี้กูก็ทุกข์อย่างนี้แล้วมันเออมันก็เลยไม่สนใจเลยว่าคนไหนเขาจะสุขจะทุกข์เออให้เขาเป็นไปตามฐานแต่ก่อนมันไม่ยอมเลยค่ะมันมันจะอธิบายมันจะให้เขาเห็นอย่างเราอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นอ๋อพี่ออน พี่ออนก็เลยว่าเอ๊ะเรามายอมฟังเขาดีกว่าไหม เออแต่พอไปตั้งใจนั่งฟังเขาอะค่ะเรารู้สภาสภาวะของเขาฐานของเขาอยู่ที่ประมาณไหนเรากล้ายินดีให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นนะ มันคลายมันจางเลยมันไม่เอาละมันไม่เอาดีเกินกว่าที่เป็นไปได้จริงแล้วตัวมันเองก็ไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะเออเพราะว่าจริงๆแล้วมันโง่ <laughs> มันโง่ที่จะไปขโมยดีจากผู้อื่นนะคะ ค่ะก็ อนุโมทนากับน้องพรนะคะค่ะสาธุ
อ้าวสาธุนี่แหละกูถูกกูทุกข์
เออ ใช่ค่ะกูรู้กูถูกกูทุกข์
กูถูกกูถูกเออกูถูกกูทุกข์แต่เขาน่ะผิดแต่กูถูก
เออ
เขาน่ะผิดที่ดูหนังดูละครน้ำเน่าแต่กูน่ะถูกแต่กูทุกข์ <laughs> อ้าวเชิญค่ะจะพูดอีกเชิญ ส่งกำลังใจกันเลยจ้ะ
พอเราคิดอย่างนี้ได้นะคะมันสบายสบายเลยทีนี้เออแต่
ได้
ทั้งทั้งที่ เราไม่เราควรจะสบายได้แล้วทำไมเราไปคิดกังวลอยู่นั่นจะไปแก้แต่ข้างนอกอย่างนั้นนะอืม อืม
ถ้าเราถ้าเราล้างตัวนี้ได้นะ
จริงค่ะ
ถ้าเราล้างไอ้ตัวอัตตาตัว
ค่ะ
ของภาษาอีสานอื่นจิกลิกจอกหลอกมัน ถ้าเราล้างตัวนี้ได้นะ เราจะเบา จริงๆเลยนะมันจะไม่มีความรู้สึกรำคาญเขาจะทำเออไม่เป็นไรเออเรายินดีในความยินดีที่เราไม่ทุกข์อ่ะ
เออ
เออไม่ใช่ไปยินดีกับเขานะแต่เรายินดีกับกับกับจิต
ใช่ค่ะคุณรู้เออ
ใช
ที่เราไม่ทุกข์โอ้เราไม่ทุกข์ได้แล้วเนาะโอ้
่
มัน
ใช
มันจะสบายเลยนะถ้าใครเก็บรายละเอียดตัวนี้ได้นะมันจะบอกให้จ้ะเอาพี่จิ๋วเชิญ
่ ค่ะ แล้วมันได้กับทุกเรื่องด้วยนะคะคุณรู้เพราะว่ามันเป็นความอยากของเรานั่นเองแหละที่อยากจะไปเผือกกับของเรื่องของคนอื่น
อืม
<laughs> พอมันเลิกอยากที่จะเผือกแล้วก็หันกลับมามองตัวเองแล้วก็ไม่ได้อยากตรงเนี้ยค่ะโอ้รู้สึกมันเบาแล้วก็กลายกลับกลายจากถ้าสมัยก่อนนะมันจะไปอยากเค้นคนนั้นคนนี้กลับกลายเป็นว่าเราไม่ต้องไปลงทุนลงแรงอะไรเลยค่ะคุณรู้ ถ้ามาล้างที่ใจเราที่ไม่ไปอยากที่จะให้คนอื่นทำตามอย่างที่ใจเราหมายนั่นแหละสุดท้าย
ใช่
ท่านก็จะกลับมาทำตาม <laughs> ในสิ่งที่เรานั่นเองอะค่ะเพราะว่าสุดท้ายมันคือความอยากของเราที่มันจะทำให้มาตอบสนองความสุขของเราเองนั่นแหละค่ะคุณโลฉะนั้นถ้าไม่อยากจะสุขมันก็ต้องไม่ต้องทุกข์กับอะไรแล้วค่ะคุณโลประมาณนี้ค่ะส่งกำลังใจให้น้องพรนะสู้ๆ
ใช่ อืม ไปเก็บรายละเอียดนี่แหละเจตนาแต่อย่าอยาก อันนี้เจตนาดีแต่อยากไง มันก็เลยไม่บริสุทธิ์ พอไม่บริสุทธิ์หลวงปู่บอกว่าเจตนาแต่อย่าอยากจงภาคเพียรเห็นไหม จงภาคเพียรให้เต็มบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์เท่านั้น จึงจะชนะทุกสิ่งทั้งโลกในที่สุดเห็นไหมมันเป็นช็อตเป็นช็อตอยู่ แต่เอ๊ะพอเราพอเราทุกข์ปุ๊บอยากนี่หว่าอ๋อนี่เฮ้ยอยากได้สุขแต่ทุกข์เนี่ยถ้าพิจารณาสั้นๆตรงนี้ มันจะเห็นเลยมันจะปิ้งเลยเฮ้ยนี่ทุกข์นี่เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ มันจะเพิ่มศีลขึ้นมาเลยนะเออมันจะเร็วเนี่ย พี่บอลต้องฝึกตรงนี้เฮ้ยนี่นี่ทุกข์นี่เฮ้ยนี่ทุกข์นี่นี่ทุกข์นี่อะไรเงี้ยอ๋อเองหลอกว่าได้ทุกข์นี่ทุกข์นี่พอจับมันได้มันจะรู้เลยเฮ้ยจับมันได้แล้วอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยอยู่ ต้องฝึกไวๆตรงนี้นะจ๊ะอ้าวใครจะส่งกำลังใจเชิญ
สู้ๆค่ะน้องพร
อนุโมทนากับน้องปอนะคะสู้ๆค่ะ
ส่งกำลังใจน้องพรค่ะ
ขอส่งกำลังใจ
กำลังใจให้พรพันธ์ด้วยค่ะ
ส่งกำลังใจพี่พรค่ะ
ส่งกำลังใจพี่พรค่ะสู้ๆค่ะ
กำลังใจน้องพรค่ะ
น้องพรด้วยนะจ๊ะ
ส่งกำลังใจให้
พ
พรด้วยนะคะ
อนุโมทนาด้วยค่ะ
ค่ะ
ส่งกำลังใจน้องพรค่ะ
กราบขอบพระคุณครูรู้ทุกท่านค่ะกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านค่ะ ได้ปัญญาและกำลังใจแล้วค่ะ ต่อไปจะไปจิ้มกิเลสค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านยำอย่างสูงค่ะ บึ้มบึ้มแล้วค่ะ สาธุค่ะ